กษัตริย์นักบิน ราชินีนักบินคู่พระบารมี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่จังหวัดนครสวรรค์ในครั้งนี้ เป็นอีกครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงขับเครื่องบินพระราชพาหนะด้วยพระองค์เอง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเข้ารับการฝึกหลักสูตรกัปตัน จากบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เมื่อเดือนกรกฎาคม 2548 และทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายตำแหน่งนักบินที่ 1 ในพุทธศักราช 2549 ทั้งนี้ทรงปฏิบัติหน้าที่นักบินที่ 1 อย่างดีเยี่ยม และสม่ำเสมอ รวมชั่วโมงบิน 3,000 ชั่วโมง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2552 กรมการขนส่งทางอากาศ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบรับรอง ในตำแหน่งครูฝึกภาคอากาศกับตำแหน่งครูฝึกเครื่องช่วยฝึกบินสำหรับเครื่องบินโบอิ้ง 737-400 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จไปทรงฝึกและศึกษาการบินเพิ่มเติม ณ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงผ่านการทดสอบและได้รับใบอนุญาตนักบินของสหภาพยุโรป ออกใบอนุญาต โดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ดังนี้ ใบอนุญาตนักบินส่วนบุคคล ใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรี และใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอก ทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอก จากสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ปัจจุบันทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วย ทำการบินกับเครื่องบินพระราชพาหนะโบอิ้ง 737-400 และโบอิ้ง 737-800 เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงทำการบินกับเครื่องบินของกองทัพอากาศมาเกือบทุกรูปแบบ อ่านแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งใจมากนะคะ ที่ประเทศไทยคนไทยมีในหลวงและพระราชินี กษัตริย์ยอดนักบิน พระราชินียอดนักบิน ขอจงทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ